ป่าที่ยิ่งใหญ่มืดมิดและในความมืดนั้น มีกระท่อมของนักบวชผู้เดียวดายนักบวชคนหนึ่ง และในคืนหนึ่งมีเสียงเคาะประตูดังขึ้น หญิงสาวที่หวาดกลัวยืนอยู่ตรงนั้น เธอบอกว่าชีวิตของเธอกำลังตกอยู่ในอันตราย มีคนกำลังตามล่าเธอ แต่เธอพูดความจริงหรือไม่ หรือการมาถึงของหญิงสาวนี้ซ่อนความลับบางอย่าง ที่อาจสั่นคลอนแม้กระทั่งการบำเพ็ญตบะของนักบวช นักบวชผู้ศักดิ์สิทธิ์จะสามารถควบคุมจิตใจและกิเลสของตนได้หรือไม่ หรือเขาจะติดอยู่ในบ่วงแห่งความหลงความปรารถนาและตัณหา ในเรื่องราวนี้มีทั้งความลึกลับความตื่นเต้น และความลึกซึ้งของจิตวิญญาณที่จะทำให้คุณสะเทือนใจ ติดตามเราต่อไปเพราะสิ่งที่คุณกำลังจะได้ยิน ไม่ใช่แค่เรื่องราวแต่เป็นสงครามอันน่าสะพรึงกลัว ระหว่างมนุษย์และความปรารถนาของเขา ในป่าอันน่าสะพรึงกลัวนั้นใจกลางป่ามีนักบวชชรานามว่าหริธาตอาศัยอยู่ในกระท่อมเล็กๆ เพียงลำพังกระท่อมนั้นเป็นบ้านของเขามาหลายปี คืนนั้นพายุฝนกระหน่ำบรรยากาศเต็มไปด้วยสายฟ้าคำราม ราวกับมีใครกำลังตะโกนด้วยความโกรธป่าทั้งป่ามืดมิดและเงียบสงัดหริธาตปิดประตูกระท่อมแน่นหนาเพื่อป้องกันฝนและลมจากภายนอก ทันใดนั้นเสียงตึกๆดังขึ้นที่ประตู นักบวชสะดุ้งใครกันที่กล้ามาในป่าน่ากลัวเช่นนี้ยามวิกาล เขารวบรวมความกล้าเปิดประตูออก ตรงหน้าเขาคือหญิงสาววัยรุ่นเสื้อผ้าเปียกชุ่มจากสายฝน ทุกสัดส่วนของร่างกายชัดเจน เธอทั้งสวยงามและหวาดกลัว นักบวชถามว่าเจ้าเป็นใครมาทำอะไรในป่านี้ยามค่ำคืน หญิงสาวตัวสั่นพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ท่านพ่อฉันมาจากเมืองใกล้ๆ ชื่อของฉันคือเนหิกา ฉันกลัวมากมีคนกำลังตามล่าฉัน พวกเขาต้องการฆ่าฉันทำลายเกียรติของฉัน ฉันหนีตายมาถึงที่นี่ช่วยฉันด้วยหริธาเชิญเธอเข้ามาในกระท่อมจัดเสื่อให้เธอนั่งและจุดตะเกียง ในกระท่อมมีเพียงแสงสลัวจากตะเกียงและเสียงพายุจากภายนอก ดวงตาของเนหิกาเต็มไปด้วยความกลัวเธอตัวสั่น เธอเริ่มเล่า ฉันเป็นลูกสาวของราชาปิวสิงห์ พ่อแม่ของฉันไม่อยู่ในโลกนี้อีกต่อไปหลังจากพวกเขาเสียชีวิต สายตาของผู้คนจับจ้องที่ความงามของฉัน พวกเขาต้องการสัมผัส ฉันต้องการทำให้ร่างกายฉันแปดเปื้อนหริธาตฟังอย่างเงียบงัน เขารู้สึกว่าเธอกำลังปกปิดอะไรบางอย่าง การมาถึงของเธอเป็นเพียงเรื่องบังเอิญจริงหรือ พายุด้านนอกยิ่งรุนแรงขึ้นในกระท่อมมีเพียงสองคน นักบวชชราและหญิงสาววัยรุ่น ผ่านไปสักพักเนหิกากล่าวว่า ท่านพ่อฉันกลัวมาก คืนนี้ท่านจะให้ฉันพักที่นี่ได้หรือไม่หริธาตมองไปที่เธอดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความบริสุทธิ์และความกลัว นักบวชชราตอบว่าได้ลูกสาวคืนนี้เจ้าพักที่นี่ได้ กระท่อมนี้เป็นของเจ้าเช่นกัน เนหิกานอนลงบนเสื่อหริธาตมองเธอเขาพยายามควบคุมตัวเอง แต่ในใจของเขามีบางอย่างเคลื่อนไหวความรู้สึกแปลกประหลาด ความกระวนกระวายอารมณ์ที่หลับไหลมานานหลายปีตื่นขึ้นในคืนนี้ หัวใจของหริธาตเต้นแรงความเยาว์วัยความรัก และโลกแห่งความปรารถนาที่ไม่เคยรู้จักหมุนวนในใจเขา เขาคิดในใจคืนนี้จะผ่านไปได้อย่างไรข้าจะควบคุมตัวเองได้หรือ เขาหลับตาพยายามนอนแต่ความหลับไหลอยู่ห่างไกล ภาพของเนหิกาที่เปียกฝนลอยอยู่ในใจเขาหัวใจเต้นแรงขึ้น ทันใดนั้นเสียงสะอื้นดังขึ้นหริธาสะดุ้งตื่น เขาเดินไปหาเนหิกาเห็นเธอกำลังร้องไห้ เขาถามด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลเนหิกาเกิดอะไรขึ้นทำไมเจ้าร้องไห้ หญิงสาวตอบด้วยน้ำเสียงสั่นเครือมีบางอย่างเกิดขึ้นกับฉัน ที่ฉันไม่สามารถบอกใครได้ หริธาประหลาดใจเรื่องอะไรที่เจ้าไม่บอกข้าได้ ความลับอะไรที่เจ้ากำลังซ่อน เนหิกาน้ำเสียงแผ่วลงฉันไม่ใช่ผู้หญิงดีๆท่านพ่อ ฉันเต็มไปด้วยความกระหายฉันหลงทาง และแล้วเธอก็พูดสิ่งที่ทำให้หริธาตัวเย็น ฉันไม่ใช่หญิงสาวธรรมดาฉันคือวิญญาณที่หลงทาง ร่างกายของหริธาสั่นสะท้านโลกใต้ฝ่าเท้าของเขาสั่นไหว วิญญาณเจ้าพูดอะไรข้าจะเชื่อได้อย่างไร เนหิก้ามหน้าลงและเริ่มเล่าเรื่องราวของเธอ นานมาแล้วฉันคือราชินีตารามีชายคนหนึ่งชื่อ อรชุน เขาต้องการแต่งงานกับฉันแต่ฉันไม่รักเขา เขาใช้เวทมนต์ดำเพื่อครอบครองฉันฉันติดอยู่ในบ่วงของเขา เขาแต่งงานกับฉันโดยบังคับแต่ฉันไม่เคยเป็นของเขา คืนแรกที่เขาพยายามทำลายเกียรติของฉันฉันขัดขวางเขา เขาโกรธจนเสียสติและคืนหนึ่งเขาฆ่าฉัน ขณะที่ฉันตายเขากล่าวว่าวิญญาณของเจ้าจะไม่มีวันเป็นอิสระ จนกว่าคนศักดิ์สิทธิ์หรือนักบวชจะยอมร่วมรักกับเจ้า ตั้งแต่นั้นมาฉันหลงอยู่ในป่านี้ หัวใจของหริธาเต้นแรงขึ้นเนหิกาจับมือเขา ฉันไม่โกหกท่านพ่อถ้าคืนนี้ท่านไม่นอนกับฉัน ฉันจะต้องหลงอยู่ในป่านี้ตลอดไป มืออันนุ่มนวลของเธอสัมผัสตัวเขาร่างกายและจิตใจของนักบวชสั่นไหว แต่ทันใดนั้นเสียงน่าสะพรึงกลัวดังมาจากด้านนอก ราวกับมีใครบางคนอยู่ที่นั่นหริธาตลุกขึ้นและวิ่งออกจากกระท่อม ข้างนอกมืดมิดเขาหันกลับไปมองกระท่อม เนหิกายืนนิ่งอยู่ทันใดนั้นเงามืดปรากฏตัวต่อหน้าเธอ เสียงดังก้องข้าคือผู้ที่ส่งนางมาหาเจ้า มันคือเงาที่ใช้เวทมนต์ดำผูกมัดวิญญาณของเนหิกามาหลายปี มันหัวเราะและกล่าวว่าหริธาเจ้าติดอยู่ในบ่วงของข้าแล้ว เจ้าไม่มีทางรอดหริธาสูดหายใจลึกและตอบอย่างสงบ เวทมนต์ดำของเจ้าไม่มีผลต่อข้า เจ้าคิดว่าความงามของหญิงสาวจะทำให้ข้าหลง นี่ไม่ใช่วิถีของข้า เนหิก้ามหน้าลงดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความละอาย เงามืดคำราม เจ้าก็เป็นมนุษย์เจ้าต้องมีตัณหา เจาะจะรอดจากข้าได้อย่างไร หริธาตุหลับตาและมองขึ้นสู่ท้องฟ้า หลังจากเงียบไปครู่หนึ่งเขากล่าวว่า ข้าเลือกทางแห่งแสงสว่างไม่ใช่ความมืดของเจ้า น้ำตาไหลจากดวงตาของเนหิกาเธอเริ่มคิด เรากำลังทำสิ่งนี้จริงๆหรือ เรากำลังล่อลวงคนดีให้ติดกับดักของเราจริงๆหรือ หริธาตุกล่าวด้วยความนุ่มนวลเนหิกาจงมองเข้าไปในใจเจ้า เจ้าต้องการเป็นแบบนี้จริงๆหรือ ข้าไม่เคยมองผู้หญิงด้วยสายตาเลวร้าย และทำไมเจ้าถึงต้องการทำลายเกียรติของข้า เงามืดหัวเราะสายเกินไปแล้วนักบวช นางไม่มีทางรอดแล้ว แต่ในดวงตาของเนหิกามีแสงสว่างใหม่ เธอกล่าวเบาๆฉันไม่รู้ว่าอะไรถูกอะไรผิด ฉันแค่ต้องการอิสรภาพต้องการความสงบหริธาตอบว่าจะไม่ต้องต่อสู้เพื่อวิญญาณของเจ้า แต่ต้องต่อสู้เพื่อการดำรงอยู่ของเจ้า นี่คือการต่อสู้ของเจ้า เนหิกาสูดหายใจลึกเธอไม่กลัวอีกต่อไป เธอมองไปที่เงามืดและกล่าวว่าที่นี่คือการต่อสู้ของฉัน และฉันจะต่อสู้ด้วยตัวเอง เธอหลับตายกมือทั้งสองขึ้นและเดินไปหาเงามืด เมื่อมือของเธอสัมผัสเงาลมแรงพัดกระหน่ำ ความมืดสั่นสะเทือนเงาร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวด เธอใช้พลังทั้งหมดกำจัดเงามืดนั้น ความสงบแผ่ซ่านไปทั่วทุกหนแห่ง เมื่อเนหิกาลืมตาขึ้นนักบวชหริธาตุยืนอยู่ตรงหน้าเธอ สงบและเคร่งขรึมเธอเดินไปหาเขาและกล่าวว่า ฉันเกือบทำผิดครั้งใหญ่ท่านหยุดฉันไว้ ท่านทำให้ฉันกลับมาเป็นมนุษย์อีกครั้งหริธาตุยิ้มและตอบว่าตอนนี้เจ้าเป็นอิสระแล้วไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ของเจ้าเถิด เนหิกาก้มศีรษะน้ำตาคลอและจากไปจากป่านั้นตลอดกาล วิญญาณของเธอเป็นอิสระ เธอเดินจากความมืดสู่แสงสว่าง เพื่อนๆนี่คือเรื่องราวของวันนี้เรื่องราวที่เต็มไปด้วยความลึกลับ อารมณ์และคำถามมากมาย หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ แชร์ให้เพื่อนและครอบครัวเพื่อให้เรื่องราวที่สะเทือนใจนี้ ไปถึงผู้คนมากขึ้นและหากคุณต้องการฟังเรื่องราวลึกลับ น่าสนใจและทำให้ต้องครุ่นคิดเช่นนี้อีก อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพราะเราจะนำเรื่องราวใหม่ๆที่ไม่เคยได้ยินมาก่อนมาให้คุณ ความรักการสนับสนุนและเวลาของคุณมีค่ามากสำหรับเรา ขอบคุณจากใจเมื่อเนหิก้าวออกจากป่ามืดมิดนั้นดวงจันทร์ส่องแสงนวลสาดส่องทางให้เธอราวกับเป็นสัญญาณแห่งการเริ่มต้นใหม่วิญญาณของเธอได้รับการปลดปล่อยแต่ในใจของเธอยังคงมีคำถามค้างคาเธอจะใช้ชีวิตอย่างไรต่อไป อดีตที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและเวทมนต์ดำได้ทิ้งรอยแผลไว้ในจิตใจของเธอแต่คำพูดสุดท้ายของหริธาตยังคงดังก้องอยู่ในหัวของเธอไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ของเจ้าเถิด เนหิกาเดินทางไปยังหมู่บ้านเล็กๆริมป่าที่นั่นเธอพบกับผู้คนที่เรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่นชาวบ้านต้อนรับเธอโดยไม่ถามถึงอดีตเธอเริ่มต้นชีวิตใหม่ในฐานะช่างเย็บผ้าใช้ฝีมือที่เธอเคยเรียนรู้ในวัยเด็กเพื่อเลี้ยงชีพทุกเข็มที่เธอเย็บราวกับเป็นการเย็บรอยแผลในใจของเธอให้สมานขึ้น แต่เงามืดแห่งอดีตไม่ได้จากไปง่ายๆคือหนึ่งขณะที่เนหิกานั่งเย็บผ้าภายใต้แสงตะเกียงเสียงลมหวีดหวิวดังขึ้นนอกกระท่อมของเธอ เสียงนั้นไม่ใช่แค่ลมธรรมดามันเหมือนเสียงกระซิบที่เรียกชื่อเธอเนหิกา เจ้าคิดว่าเจ้าจะหนีข้าได้หรือเธอสะดุ้งหัวใจเต้นแรงนี่คือเสียงของเงามืดที่เธอคิดว่าได้ทำลายไปแล้วหรือมันจะเป็นเพียงจินตนาการที่เกิดจากความกลัวในใจของเธอ เนหิกาลุกขึ้นปิดหน้าต่างแน่นและจุดตะเกียงเพิ่มอีกดวงเธอพยายามสงบสติอารมณ์นึกถึงคำสอนของหริธาตเจ้าต้องต่อสู้เพื่อการดำรงอยู่ของเจ้าเธอตัดสินใจว่าเธอจะไม่ยอมให้ความกลัวครอบงำอีกต่อไปเธอหยิบมีดเล็กๆที่ใช้ตัดผ้าและยืนนิ่งรอเสียงนั้นเงียบลงแต่ความรู้สึกหนักอึ้งยังคงอยู่ในอากาศ เช้าวันรุ่งขึ้นเนหิกาเดินทางไปยังวัดเก่าแก่ที่ตั้งอยู่บนเนินเขาใกล้หมู่บ้านชาวบ้านเล่าขานว่าวัดนี้มีพระภิกษุผู้ทรงพลังซึ่งสามารถขจัดพลังชั่วร้ายได้ เธอหวังว่าจะได้รับคำแนะนำหรือพลังบางอย่างเพื่อปกป้องตัวเอง เธอพบกับพระภิกษุราที่มีแววตาเปี่ยมเมตตาเขามองเนหิกาด้วยความเข้าใจราวกับรู้เรื่องราวของเธอโดยไม่ต้องถาม ลูกเอ๋ยเจ้ามาถึงที่นี่ด้วยหัวใจที่หนักอึ้งพระภิกษุกล่าวด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลแต่จงรู้ไว้ว่าความมืดที่เจ้ากลัวไม่ได้อยู่ข้างนอกเสมอไปบางครั้งมันอยู่ในใจของเราเอง เนหิกาก้มศีรษะน้ำตาคลอท่านพ่อฉันกลัวว่าสิ่งที่ฉันหนีมานั้นจะตามฉันมาฉันอยากเป็นอิสระอย่างแท้จริงแต่ฉันไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไร พระภิกษุยิ้มอิสรภาพที่แท้จริงไม่ได้มาจากการต่อสู้กับเงามืดภายนอกแต่มาจากการยอมรับและให้อภัยตัวเองลูกต้องเผชิญหน้ากับความกลัวของลูกและเลือกที่จะเดินบนเส้นทางแห่งแสงสว่าง คำพูดของพระภิกษุทำให้เนหิกาครุ่นคิดเธอเริ่มฝึกสมาธิและสวดมนต์ทุกวันตามคำแนะนำของท่านทุกครั้งที่เธอหลับตาเธอเห็นภาพของป่ามืดและเงาที่เคยตามหลอกหลอนเธอแต่แทนที่จะกลัวเธอกลับนึกถึงแสงสว่างในใจของเธอเองเธอเริ่มรู้สึกถึงพลังภายในที่แข็งแกร่งขึ้น หลายเดือนผ่านไปเนหิกากลายเป็นที่รักของชาวบ้านเธอไม่เพียงเย็บผ้าแต่ยังเล่าเรื่องราวให้เด็กๆในหมู่บ้านฟังเรื่องราวเกี่ยวกับความกล้าการให้อภัยและการต่อสู้เพื่อตัวเองเธอรู้สึกว่าชีวิตของเธอเริ่มมีจุดมุ่งหมายแต่คืนหนึ่งขณะที่ดวงจันทร์เต็มดวงส่องสว่างเงามืดนั้นกลับมาอีกครั้งคราวนี้มันปรากฏตัวในฝันของเนหิกามันกล่าวว่าเจ้าไม่อาจหนีข้าได้เนหิกาข้าคือส่วนหนึ่งของเจ้าเธอตื่นขึ้นด้วยความกลัวแต่แทนที่จะยอมจำนนเธอจุดตะเกียงนั่งสมาธิและพูดกับตัวเองว่าถ้าเจ้าเป็นส่วนหนึ่งของข้าข้าจะทำให้ ฮอเจ้ากลายเป็นแสงสว่าง เช้าวันนั้นเนหิกากลับไปที่วัดเธอบอกพระภิกษุเกี่ยวกับฝันของเธอท่านกล่าวว่าเจ้าได้ก้าวไปไกลแล้วลูกเอ๋ยแต่การต่อสู้ครั้งสุดท้ายคือการยอมรับความมืดในตัวเจ้าและเปลี่ยนมันให้เป็นพลังแห่งความดี เนหิกาตัดสินใจเผชิญหน้ากับเงามืดในฝันของเธออีกครั้งคืนนั้นเธอนั่งสมาธิและเรียกเงานั้นให้ปรากฏตัวเมื่อมันมาถึงเธอไม่ได้หนีเธอมองตรงไปที่มันและกล่าวว่าข้าให้อภัยเจ้าและข้าให้อภัยตัวข้าเองข้าจะไม่ยอมให้เจ้ามาครอบงำข้าอีกต่อไป ทันใดนั้นเงามืดเริ่มสลายไปราวกับถูกแสงสว่างกลืนกินเสียงกรีดร้องของมันค่อยๆจางหายและเนหิการู้สึกถึงความสงบที่เธอไม่เคยสัมผัสมาก่อนเธอเป็นอิสระอย่างแท้จริง หลายปีต่อมาเนหิกากลายเป็นผู้นำจิตวิญญาณในหมู่บ้านเธอช่วยเหลือผู้คนที่หลงทางในความมืดของจิตใจให้พวกเขาค้นพบแสงสว่างในตัวเองเธอมักนึกถึงหริธาตุนักบวชผู้เปลี่ยนชีวิตของเธอและทุกครั้งที่เธอสอนผู้อื่นเธอจะกล่าวว่าความมืดไม่ใช่ศัตรูแต่มันคือครูที่สอนให้เราเห็นแสงสว่างในตัวเรา เพื่อนๆนี่คือเรื่องราวของเนหิกาหญิงสาวที่ต่อสู้กับความมืดทั้งภายนอกและภายในและค้นพบอิสรภาพที่แท้จริงเรื่องราวนี้เตือนเราว่าไม่ว่าเราจะเผชิญหน้ากับอะไรความแข็งแกร่งที่แท้จริงมาจากภายในใจของเราหากคุณชอบเรื่องราวนี้อย่าลืมกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆและครอบครัวเพื่อให้เรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจนี้ไปถึงผู้คนมากขึ้นและถ้าคุณอยากฟังเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความลึกลับและบทเรียนชีวิตเช่นนี้อีกอย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพราะเราจะนำเรื่องราวใหม่ๆที่น่าตื่นเต้นมาให้คุณเสมอขอบคุณสำหรับความรักและการสนับ บทสนุนของคุณจากใจหลายปีผ่านไปหมู่บ้านเล็กๆริมป่าที่เนหิกาอาศัยอยู่นั้นเจริญรุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆชาวบ้านเคารพนับถือเธอไม่เพียงในฐานะช่างเย็บผ้าที่มีฝีมือแต่ยังเป็นผู้ให้คำปรึกษาทางจิตวิญญาณที่ช่วยเยียวยาจิตใจของผู้ที่หลงทางเรื่องราวของเนหิกาและการต่อสู้กับเงามืดกลายเป็นตำนานที่เล่าขานในหมู่บ้านเด็กๆมักนั่งล้อมวงฟังเธอเล่าเรื่องราวด้วยดวงตาเป็นประกาย แต่ในใจของเนหิกาเธอรู้ว่าการเดินทางของเธอยังไม่สิ้นสุดเธอสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างที่ยังคงวงเวียนอยู่ในอากาศราวกับมีบางสิ่งกำลังรอคอยโอกาส คืนหนึ่งขณะที่เนหิกานั่งสมาธิในกระท่อมของเธอเธอรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่แผ่ออกมาจากมุมมืดของห้องเสียงกระซิบเก่าแก่ที่เธอคิดว่าได้หายไปแล้วกลับมาอีกครั้งเนหิกา เจ้าคิดว่าเจ้าเป็นอิสระจริงๆหรือเสียงนั้นไม่ได้ดังมาจากภายนอกแต่มันเหมือนดังมาจากภายในตัวเธอเองเธอลืมตาขึ้นหัวใจเต้นแรงเธอจุดตะเกียงและมองไปรอบๆแต่ไม่มีอะไรนอกจากเงาของเธอที่สั่นไหวบนผนัง วันรุ่งขึ้นข่าวลือแพร่สะพัดในหมู่บ้านเด็กหนุ่มคนหนึ่งชื่อไวยพบหายตัวไปในป่าหลังจากออกไปหาฟืนชาวบ้านหวาดกลัวพวกเขากล่าวถึงคำสาปเก่าแก่ที่เล่ากันว่ายังคงหลอกหลอนป่ามืดแห่งนั้นเนหิกาได้ยินข่าวนี้และรู้สึกถึงความหนักอึ้งในใจเธอรู้ว่าการหายตัวไปของไวยพบอาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญเธอตัดสินใจเดินทางกลับไปยังป่าที่เธอเคยหนีออกมาเพื่อค้นหาความจริงและนำเด็กหนุ่มกลับมา เมื่อก้าวเข้าสู่ป่ามืดอีกครั้งเนหิการู้สึกถึงความเย็นเยือกที่คุ้นเคยลมพัดผ่านใบไม้ราวกับกระซิบคำเตือนเธอพกตะเกียงเล็กๆและเครื่องรางที่พระภิกษุจากวัดมอบให้เธอเดินลึกเข้าไปในป่าจนกระทั่งมาถึงลานกว้างที่เต็มไปด้วยหมอกหนาทันใดนั้นเธอเห็นร่างของไวยพบนอนนิ่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่แต่รอบตัวเขามีเงาดำหมุนวนราวกับพายุหมอก ปล่อยเขาไปเนหิกาตะโกนเสียงของเธอดังก้องในความเงียบเงาดำหยุดนิ่งและค่อยๆเปลี่ยนรูปร่างเป็นชายที่คุ้นเคยอรชุนชายที่เคยใช้เวทมนต์ดำครอบงำเธอในอดีตเขาหัวเราะอย่างเย็นชาเจ้ามาเพื่อช่วยเด็กคนนี้หรือเนหิกาเจ้าคิดว่าเจ้าแข็งแกร่งพอที่จะต่อสู้กับข้าอีกครั้งหรือ เนหิกายืนนิ่งมือของเธอกำเครื่องรางแน่นข้าไม่กลัวเจ้าแล้วอรชุนข้าได้เรียนรู้ที่จะเผชิญหน้ากับความมืดไม่ว่าเจาะจะเป็นสิ่งมีชีวิตหรือเพียงภาพลวงในใจข้าข้าจะไม่ยอมให้เจ้าทำร้ายผู้บริสุทธิ์ อรชุนยิ้มเยาะเจ้าเปลี่ยนไปมากเนหิกาแต่เจ้ายังคงเป็นเพียงมนุษย์เจ้ามีจุดอ่อนและข้าจะใช้มันเพื่อทำลายเจ้าทันใดนั้นหมอกรอบตัวไวพบหนาขึ้นและเนหิกาได้ยินเสียงร้องไห้ของเด็กหนุ่มเธอรู้ว่าเวลาของเธอน้อยลงทุกวินาที เนหิกาหลับตาและนึกถึงคำสอนของหริธาตและพระภิกษุเธอสูดหายใจลึกและกล่าวด้วยน้ำเสียงมั่นคงข้าไม่ต่อสู้กับเจ้าเพื่อทำลายเจ้าแต่เพื่อปลดปล่อยเจ้าอรชุนเจ้าเองก็ถูกผูกมัดด้วยความโกรธและความแค้นปล่อยมันไปและปล่อยตัวเจ้าเองให้เป็นอิสระ คำพูดของเธอทำให้เงาของอรชุนสั่นสะเทือนเขาคำรามด้วยความโกรธเจ้าไม่มีพลังพอที่จะกำจัดข้าแต่เนหิกาไม่หวั่นไหวเธอยกเครื่องรางขึ้นและสวดมนต์ด้วยใจที่สงบแสงสว่างจางๆเริ่มเปล่งออกจากเครื่องรางหมอกเริ่มจางลงและร่างของอรชุนค่อยๆบิดเบี้ยวราวกับถูกกลืนกินด้วยแสง ไวพลืมตาขึ้นเขาดูสับสนแต่ปลอดภัยเนหิกาพาเขากลับไปยังหมู่บ้านโดยไม่พูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในป่าชาวบ้านดีใจที่เด็กหนุ่มกลับมาอย่างปลอดภัยและยกย่องเนหิกาว่าเป็นวีรสตรีแต่ในใจของเธอเธอรู้ว่านี่ไม่ใช่ชัยชนะจากการต่อสู้กับอรชุนเพียงอย่างเดียวแต่เป็นชัยชนะเหนือความกลัวและความสงสัยในตัวเธอเอง ตั้งแต่นั้นมาเนหิกายิ่งมุ่งมั่นในการช่วยเหลือผู้คนเธอเริ่มสอนชาวบ้านให้รู้จักเผชิญหน้ากับความกลัวของตัวเองเธอสร้างสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เล็กๆในหมู่บ้านเพื่อให้ผู้คนมาสวดมนต์และค้นหาความสงบในใจทุกครั้งที่เธอมองไปยังป่ามืดเธอจะยิ้มและนึกถึงหริธาตุผู้ที่จุดแสงสว่างในชีวิตของเธอ และตำนานของเนหิกายังคงถูกเล่าขานต่อไปไม่เพียงในหมู่บ้านของเธอแต่ยังแพร่กระจายไปยังดินแดนอื่นๆผู้คนที่ได้ยินเรื่องราวของเธอเริ่มเชื่อว่าแม้ในความมืดที่มืดมิดที่สุดก็ยังมีแสงสว่างรอให้เราค้นพบเพื่อนๆนี่คืออีกบทหนึ่งของเรื่องราวของเนหิกาเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความกล้าการต่อสู้และการค้นพบตัวเองหากคุณรู้สึกประทับใจอย่าลืมกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆเพื่อให้เรื่องราวนี้เป็นแรงบันดาลใจแก่ผู้อื่นและถ้าคุณอยากฟังเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความลึกลับและบทเรียนชีวิตเช่นนี้อีกอย่าลืมกดติดตามช่องของเรา เพราะเราจะนำเรื่องราวใหม่ๆที่น่าตื่นเต้นมาให้คุณเสมอขอบคุณสำหรับความรักและการสนับสนุนจากใจเมื่อสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของเนหิกาในหมู่บ้านเริ่มเป็นที่รู้จักชาวบ้านจากดินแดนไกลเริ่มเดินทางมาขอคำแนะนำจากเธอเสียงเล่าขานถึงหญิงสาวผู้เอาชนะความมืดได้แพร่กระจายราวกับสายลมในป่าเนหิกากลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวังแต่ในใจของเธอเธอยังคงรู้สึกถึงเงารางๆของอดีตที่เหมือนจะไม่ยอมจากไป วันหนึ่งชายหนุ่มแปลกหน้าคนหนึ่งเดินทางมาถึงหมู่บ้านเขามีรอยแผลเป็นยาวพาดผ่านใบหน้าและดวงตาที่เต็มไปด้วยความทุกข์ชาวบ้านเรียกเขาว่าการเขาขอพบเนหิกาด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือข้าได้ยินเรื่องราวของเจ้าเขากล่าวข้ามาที่นี่เพื่อขอความช่วยเหลือข้าถูกคำสาปและข้าไม่รู้ว่าจะหลุดพ้นจากมันได้อย่างไร เนหิกามองไปที่การเธอสัมผัสได้ถึงพลังงานมืดที่วงเวียนรอบตัวเขาคล้ายกับสิ่งที่เธอเคยเผชิญในป่ามืดเธอเชิญเขาเข้ามาในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และจุดตะเกียงที่เธอใช้ในการสวดมนต์เล่ามาเถิดเธอกล่าวด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลคำสาปอะไรที่รบกวนเจ้า การก้มหน้าราวกับกลัวที่จะเผชิญหน้ากับความจริงเมื่อหลายปีก่อนข้าทำผิดต่อหญิงสาวคนหนึ่งข้าทรยศต่อความรักของนางและนางสาปข้าให้ต้องทนทุกข์ในความมืดตลอดไปข้าฝันร้ายทุกคืนเสียงของนางตามหลอกหลอนข้าและทุกครั้งที่ข้าพยายามหลบหนีมันเหมือนมีโซ่ล่ามข้าไว้ คำพูดของการทำให้เนหิกานึกถึงอดีตของตัวเอง เธอรู้ดีถึงพลังของความแค้นและคำสาป เธอถามต่อหญิงสาวคนนั้นอยู่ที่ไหนเจ้าพยายามขออภัยจากนางหรือไม่การส่ายหัวนางจากไปแล้ว นางตายด้วยน้ำมือของข้าคำพูดนั้นทำให้เนหิกาชะงักหัวใจของเธอเต้นแรงเธอนึกถึงอรชุนชายที่เคยทำร้ายเธอในอดีตเจ้ากล่าวว่าอย่างไร เธอถามด้วยน้ำเสียงที่พยายามควบคุมความรู้สึก การเล่าต่อด้วยน้ำตาคลอข้าไม่ได้ตั้งใจฆ่านางแต่ความโกรธของข้าครอบงำข้าผลักนางจนตกจากหน้าผา และตั้งแต่นั้นมาวิญญาณของนางตามหลอกหลอนข้าข้าไม่มีวันสงบสุข เนหิกาสูดหายใจลึกเธอรู้ว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องราวของการแต่เป็นการทดสอบสำหรับเธอด้วย เธอต้องเผชิญหน้ากับความมืดอีกครั้งไม่ใช่แค่ในตัวการแต่ในตัวเธอเองที่ยังคงเก็บความเจ็บปวดจากอดีตไว้เธอตัดสินใจช่วยเขาแต่รู้ว่างานนี้จะไม่ง่าย คืนนั้นเนหิกาพาการไปยังสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เธอจุดตะเกียงหลายดวงและวางเครื่องรางรอบตัวเขาเธอเริ่มสวดมนต์ด้วยน้ำเสียงที่มั่นคงขอให้พลังแห่งแสงสว่างปกป้องพวกเขาทันใดนั้นอากาศในห้องเริ่มหนาวเย็นเสียงกระซิบดังขึ้นการเจ้าจะไม่มีวันได้รับการอภัย เงารางๆของหญิงสาวปรากฏขึ้นในมุมห้องดวงตาของนางเต็มไปด้วยความโกรธและความเจ็บปวดเนหิกาไม่หวั่นไหวเธอมองไปที่เงานั้นและกล่าวว่าวิญญาณผู้ทุกข์ทรมานจงฟังข้าข้าเข้าใจความเจ็บปวดของเจ้าข้าเองก็เคยถูกทำร้ายแต่การจองเวรไม่ใช่ทางออกจงปล่อยวางและให้อภัยเพื่อตัวเจ้าเอง เงาหญิงสาวคำรามเขาทำลายข้าเขาไม่สมควรได้รับความสงบแต่เนหิกายังคงสงบเธอหันไปหาการจงพูดความจริงจากใจของเจ้าบอกนางว่าเจ้ารู้สึกอย่างไร การตัวสั่นเขาคุกเข่าลงและร้องไห้ข้าผิดข้าขอโทษข้าไม่เคยตั้งใจให้มันจบลงเช่นนั้นถ้าข้าสามารถย้อนเวลาได้ข้าจะไม่ทำร้ายเจ้าข้าขอโทษจากใจจริง น้ำตาของการราวกับเป็นกุญแจที่ปลดล็อกบางสิ่งในใจของวิญญาณดวงตาของนางเริ่มอ่อนลงความโกรธค่อยๆจางหายเนหิกายกเครื่องรางขึ้นและสวดมนต์ต่อแสงสว่างจากตะเกียงเริ่มสว่างขึ้นเงาของหญิงสาวค่อยๆสลายไปพร้อมกับเสียงที่แผ่วเบาข้าปล่อยเจ้าแล้ว เมื่อแสงสว่างกลับคืนสู่ห้องการล้มลงด้วยความเหนื่อยล้าแต่ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความสงบที่เขาไม่เคยรู้สึกมาก่อนเขาก้มลงกราบเนหิกาเจ้าให้ชีวิตใหม่แก่ข้าข้าจะใช้ชีวิตที่เหลือเพื่อชดเชยความผิดของข้า เนหิกายิ้มการชดเชยที่แท้จริงคือการใช้ชีวิตด้วยความรักและความเมตตาไปเถิดและจงอย่ากลับไปสู่ความมืดอีก ตั้งแต่นั้นมาการกลายเป็นผู้ช่วยของเนหิกาในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เขาเรียนรู้จากเธอและช่วยเหลือผู้ที่หลงทางเหมือนที่เขาเคยเป็นเรื่องราวของเนหิกาและการกลายเป็นตำนานใหม่ในหมู่บ้านเป็นเครื่องเตือนใจว่าการให้อภัยไม่เพียงปลดปล่อยผู้อื่นแต่ยังปลดปล่อยตัวเราเอง และในคืนที่ดวงจันทร์ส่องสว่างเนหิกาจะนั่งมองท้องฟ้าเธอนึกถึงหริธาตุและพระภิกษุผู้ให้คำแนะนำแก่เธอ เธอรู้ว่าการต่อสู้กับความมืดจะไม่มีวันสิ้นสุดแต่ตราบใดที่เธอยังคงยึดมั่นในแสงสว่างในใจเธอจะไม่หวั่นไหว เพื่อนๆนี่คืออีกบทหนึ่งของเรื่องราวของเนหิกาเรื่องราวที่เต็มไปด้วยการให้อภัยการต่อสู้และการค้นพบพลังภายในหากคุณรู้สึกประทับใจอย่าลืมกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆเพื่อให้เรื่องราวนี้เป็นแรงบันดาลใจแก่ผู้อื่นและถ้าคุณอยากฟังเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความลึกลับและบทเรียนชีวิตเช่นนี้อีกอย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพราะเราจะนำเรื่องราวใหม่ๆที่น่าตื่นเต้นมาให้คุณเสมอขอบคุณสำหรับความรักและการสนับสนุนจากใจเงาเราๆของหญิงสาวปรากฏขึ้นในมุมห้องดวงตาของนางเต็มไปด้วยความโกรธและความเจ็บปวดเนหิกาไม่หวั่นไหว เธอมองไปที่เงานั้นและกล่าวว่า วิญญาณผู้ทุกข์ทรมานจงฟังข้าข้าเข้าใจความเจ็บปวดของเจ้าข้าเองก็เคยถูกทำร้าย แต่การจองเวรไม่ใช่ทางออกจงปล่อยวางและให้อภัยเพื่อตัวเจ้าเอง เงาหญิงสาวคำราม เขาทำลายข้า เขาไม่สมควรได้รับความสงบ แต่เนหิกายังคงสงบเธอหันไปหาการ จงพูดความจริงจากใจของเจ้าบอกนางว่าเจ้ารู้สึกอย่างไร การตัวสั่นเขาคุกเข่าลงและร้องไห้ ข้าผิดข้าขอโทษข้าไม่เคยตั้งใจให้มันจบลงเช่นนั้น ถ้าข้าสามารถย้อนเวลาได้ข้าจะไม่ทำร้ายเจ้าข้าขอโทษจากใจจริง น้ำตาของการราวกับเป็นกุญแจที่ปลดล็อกบางสิ่งในใจของวิญญาณดวงตาของนางเริ่มอ่อนลงความโกรธค่อยๆจางหายเนหิกายกเครื่องรางขึ้นและสวดมนต์ต่อแสงสว่างจากตะเกียงเริ่มสว่างขึ้นเงาของหญิงสาวค่อยๆสลายไปพร้อมกับเสียงที่แผ่วเบาข้าปล่อยเจ้าแล้ว เมื่อแสงสว่างกลับคืนสู่ห้องการล้มลงด้วยความเหนื่อยล้าแต่ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความสงบที่เขาไม่เคยรู้สึกมาก่อนเขาก้มลงกราบเนหิกาเจ้าให้ชีวิตใหม่แก่ข้าข้าจะใช้ชีวิตที่เหลือเพื่อชดเชยความผิดของข้า เนหิกายิ้มการชดเชยที่แท้จริงคือการใช้ชีวิตด้วยความรักและความเมตตาไปเถิดและจงอย่ากลับไปสู่ความมืดอีก ตั้งแต่นั้นมาการกลายเป็นผู้ช่วยของเนหิกาในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เขาเรียนรู้จากเธอและช่วยเหลือผู้ที่หลงทางเหมือนที่เขาเคยเป็นเรื่องราวของเนหิกาและการกลายเป็นตำนานใหม่ในหมู่บ้านเป็นเครื่องเตือนใจว่าการให้อภัยไม่เพียงปลดปล่อยผู้อื่นแต่ยังปลดปล่อยตัวเราเอง และในคืนที่ดวงจันทร์ส่องสว่างเนหิกาจะนั่งมองท้องฟ้าเธอนึกถึงหริธาตุและพระภิกษุผู้ให้คำแนะนำแก่เธอ เธอรู้ว่าการต่อสู้กับความมืดจะไม่มีวันสิ้นสุดแต่ตราบใดที่เธอยังคงยึดมั่นในแสงสว่างในใจเธอจะไม่หวั่นไหว เพื่อนๆนี่คืออีกบทหนึ่งของเรื่องราวของเนหิกาเรื่องราวที่เต็มไปด้วยการให้อภัยการต่อสู้และการค้นพบพลังภายในหากคุณรู้สึกประทับใจอย่าลืมกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆเพื่อให้เรื่องราวนี้เป็นแรงบันดาลใจแก่ผู้อื่นและถ้าคุณอยากฟังเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความลึกลับและบทเรียนชีวิตเช่นนี้อีกอย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพราะเราจะนำเรื่องราวใหม่ๆที่น่าตื่นเต้นมาให้